ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราเนาะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้า Google ของเราก่อนเนาะ แล้วก็ search คำว่า km-social นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาใช้บริการครั้งแรกเนาะก็สามารถสมัครใช้งานก่อนตรงนี้ได้เลย หน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับ และสมัครใช้งานตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากหรือไม่อยากสมัครใช้งานตรงนี้ให้ยุ่งยากก็สามารถสแกน ก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงชื่อเข้าใช้ไปเลย เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายให้เราเลือกเลยนะครับ มีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ในด้านของ TikTok กันแล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้เนาะ ให้เรามาหาหมวดหมู่ของเราได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็บริการตรงนี้นะครับ ให้เรามาหาบริการต่างๆของเว็บไซต์ได้เลยเนาะ ก็มีหลากหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นอันที่3ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับ ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้มาใส่ได้เลย แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับ ก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงนี้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสัก100เลยก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถดูด้านล่างตรงนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตรงนี้ได้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยแล้วก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วเนาะ เวลาเรากดสั่งซื้อเสร็จก็จะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะ ต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าบอร์ดการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ตรงนี้ของคุณได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของคุณนะครับ แล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยเนาะ ก็ระหว่างระบบกำลังดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะ ให้เรากดที่เติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ หลักๆก็จะมีช่องทางการชำระอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นพร้อมเพย์นะครับ สแกน QR Code ได้ที่ธนาคารเลย แล้วก็มี TrueMoney Wallet นะครับ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีอั่งเปา Wallet แล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดสะสมการใช้งาน 500 บาทขึ้นไปนะครับ เพื่อนๆก็จะปลดล็อกซีรีส์หนังจีนดูตรงนี้แบบฟรีๆเลย ก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับ ก็จะรวบรวมบริการต่างๆของเว็บไซต์ไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วเนาะ ส่วนคนที่หาบริการไม่เจอก็สามารถมา search หาด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังตรงนี้ให้เรากดเข้าไปอ่านแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากเลย ก็ลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันทุกครั้งได้เลยนะครับ ใครที่ปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับ ก็สามารถกดติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยนะครับ แอดมินตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงเลย ต่อมานะครับให้เรามาดูตรงนี้เนาะ ก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหา แล้วให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยเนาะ ใครที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับหรืออยากจะแนบสลิปก็สามารถกดแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยอ่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราลองไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนที่เราเลือกไว้หรือยังเนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่แค่132คนเองครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน อ่ะหลังจากรีแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะครับแต่ก็เริ่มขึ้นมานิดหน่อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมก็จะตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ดำเนินการตามคิวอยู่เนาะ อ่ะก็หลังจากรีไปประมาณ 2-3 รอบนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ผู้ติดตามของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทนะครับคุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 1%แต่ลิงก์นี้ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับส่วนคนที่ไม่สะดวกกดลิงก์ที่ยุ่งยากก็สามารถสแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ